สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับตี๋เฮงนะครับในช่อง channel ของตี๋เฮงเก่งมือสองนะครับ วันนี้นะครับมีรถเข้ามาใหม่นะครับ Toyota Corolla Altis พร้อมกับสีพิเศษนะลูกค้า ผมอยากให้พี่พี่ FC ทุกท่านได้ดูกันนะครับผมคันนี้ต้องดูเลยบอกเลยว่าสภาพสวยกริบมากนะครับ ผมเพิ่งไปขับมาจากลานประมูลเลยนะครับรถสวยมากๆนะครับทุกคันนี้นะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะลูกค้า ใครกำลังมองหาสีเทาดำอยู่คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสีหายากมากนะครับเอาละครับก่อนเข้าไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กับช่องทางของผมด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรอบต่อไปนะครับเริ่มต้นที่ด้านหน้านะครับ อันนี้คือเป็นโฉม minor change แล้วนะครับโฉมปี 2018 นะครับหลอดไฟ multi-reflector ครับให้มาเรียบร้อยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับผมดูย้ำว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ ดูสองชั้นนะครับ พร้อมโลโก้ของ Toyota เห็นเด่นชัดเลยนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ สนใจหรือมองหาอัลติสไปใช้งานนะครับ รถของผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์ลูกค้าทุกท่านอย่างแน่นอนครับ สภาพเกรด A จริงๆนะครับย้ำว่าเกรด A จริงๆนะครับหลอดไฟ multi-reflector นะครับลูกค้าดูว่ารถเพิ่งเข้านะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ถ่ายชมให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนเลยนะครับ ช่วงรอยต่อของรถนะครับค่อนข้างแนบสนิทนี่เห็นไหมครับ เนียนกริบเลยนะครับ สวยๆเลยคันนี้นะครับ ยางคันนี้เนี่ยเป็นยางปี 2021 นะครับ ได้ยางปีใหม่เลยแม็ก2สีปัดเงาให้เรียบร้อยนะครับ ยางปี 21 นะครับ แม็ก2สีปัดเงาให้เรียบร้อยนะครับ โช้คซุ้มเดิมนะครับ โรงงานนะครับ ดูนะครับ ไม่มีการทำอะไรเกี่ยวกับช่วงล่างแน่นอน ดูนะครับ ความฝุ่นยังเกาะอยู่เลยครับ รถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ สีเนี่ยดูดิลูกค้ารถเพิ่งเข้านะ ลูกค้าดูได้เลยว่ารถเพิ่งเข้านะครับพี่พี่ FC ทุกท่าน ดูขายความสบายใจกันแบบนี้เลยนะครับ กระจกข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวให้ในตัวเลยสวยๆเลยคันนี้นะครับ สีเทาดำซึ่งเป็นสีที่ FC หากันเยอะมากนะครับ เป็นที่ต้องการตลาดมากๆเลยนะครับ กระจกเดิมโตโยต้านะครับ พร้อมสัญญาณการขโมยออโต้รามมีมาให้เรียบร้อยนะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยครับ ส่วนด้านในนะครับ เป็นเบาะสีเบจเรารู้อยู่แล้วว่าอัลติสเนี่ยสามารถเป็นโฉมไม่ได้เชียงใหม่จะเป็นเบาะสีเบจเบาะนะครับ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับเนี่ยเดี๋ยวล้างขัดใหม่เราบอกเลยว่าไม่มีคราบดำๆไม่เห็นแน่นอนครับ อันนี้แผ่นรองเบาะนะมีมาให้เรียบร้อยแต่ว่า ตอนอันนี้ผมจะเอาออกนะครับ ผมจะไม่ได้ให้ไปเพราะว่ามันสภาพมันดูไม่ได้เลยนะครับ ด้านในนะครับ ดูนะครับค่อนข้างสะอาดสะอ้านนะครับ นี่มันเข้ามาหมายเลขไมล์200,000โลนะครับ เป็นรถของหน่วยงานนะครับ รถพวกนี้คือจะเข้าเช็คระยะศูนย์ตลอดเวลาลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ระบบ push start มีมาให้นะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ ราคาบอกเลยว่าถ้าเสนอขายมาเนี่ยเร้าใจแน่นอนนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับน็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับดูได้เลยนะครับ สภาพสวยครับ ให้ดูเม็ดอาร์คว่ารถเคยชนมาไหม เดี๋ยวดูนะครับ นี่ เม็ดอาร์คนะครับ ชุดโครงสร้างนะครับ ไม่มีการถูกชนถูกเปลี่ยนถูกยุ่งกับโครงสร้างมาอย่างแน่นอนครับ ค่อนข้างสวยกริบเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดห้องผู้โดยสารด้านหลังให้ดูกันนะครับ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยลูกค้าดู นี่นะครับเบาะยังไม่ได้ทำการเก็บสภาพยังไม่ได้เก็บงานเลยนะครับค่อนข้างสะอาดสะอ้านเลยนะครับพี่ๆท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์นะพี่วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยไม่ต้องห่วงจบสดผมมีส่วนลดให้อีกด้วยนะครับดูช่วงน็อตนะครับ ไม่มีการขยับนะสายเสียบ USB-C สายชาร์จแบตนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับ โดนเลยคันนี้นะครับสำหรับเจ้า Toyota Corolla Altis นะครับต้องบอกเลยว่าสภาพกริบมากนะครับ เดี๋ยวเปิดนี่ดูฝาด้านท้ายนะครับเป็น Corolla Altis นะครับ 1.6G ตัวท็อปนะลูกค้าเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ดูนะครับนี่คือให้ดูมุมกว้างๆนะครับของ ด้านหลังนะครับนี่สวยมากนะครับรถคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ก็รีบจับถ่าย ให้ FC กันก่อนเลยครับกลัวว่าคนอื่นเขาจะรีบจองไปนะครับหัวน็อตหน้าน็อตหลังดูนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับดูได้เลยนะครับ สภาพเช้งๆเลยลูกค้าปึ๊บ นี่ไฟเดิมนะครับโรงงานนะครับ ไฟเดิมโรงงานนะครับ นี่ ดูนะครับ ไฟเดิมโรงงานนี่ให้มาเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับตัวนี้จะมีชุดยางอะไหล่นะครับที่ให้มาจากเดิมโรงงานนะครับซีลทางมะพร้าวเดิมโรงงานนะครับรับประกันลูกค้าเกรด A ว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับรับประกันให้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับผมเหมือนกันนะครับผมน็อตหน้าน็อตหลังไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับสวยๆเลยคันนี้กิ๊บๆเลย ดูนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเราอยู่ที่เขตมีนบุรีลูกค้าเสรีไทย68กรุงเทพมหานครครับเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับ ดูนะครับเนื่องจากว่าเป็นโฉมไม่ได้เช้งแล้วเนี่ยแอร์แบ็กเนี่ยเขาจะมีให้7ลูกนะลูกค้า หน้าหลังนะครับผมมีให้ครบเรียบร้อยแอร์เป็นวงกลมแบบนี้ครับเป็นโฉมไม่ได้เช้งนะครับน็อตหน้าน็อตหลังนะครับอย่างที่ผมแจ้งคือไม่มีขยับอย่างแน่นอนครับดูสภาพนะครับ สวยกิ๊บเลยสวยเช้งเลยเอาดีกว่าคันนี้ดูนะครับ อาจจะมีตำหนิคือรถมันเป็นเสน่ห์ของรถมือสองนะครับก็คือค่อนข้างธรรมดานะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะเอยเป็นอะไรเอยนะครับเราเสนอขายให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูในรายละเอียดของห้องเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะว่าให้ฟีทุกท่านได้ชมกันว่าห้องเครื่องเนี่ยเป็นแบบไหนว่ารถเพิ่งเข้านะครับยังไม่ได้ปรับสภาพเลย เดี๋ยวรอดูนะพี่ ปั๊บ สักครู่นะครับ รายละเอียดห้องเครื่องนะครับดู น็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับเป็นอาร์คทรงโช้คนะครับเรียงกันสวยงามแบบนี้นะครับสภาพกริบๆเลย ดูนะครับ เครื่องยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดนะครับผมจุดแต้มมาร์คสีโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ผมฝากพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ใครที่ชมอยู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวคลิปดีๆแบบนี้นะครับ สรุปกันรายละเอียดคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้า Toyota Corolla Altis คันนี้นะครับ รถปี 18 นะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 439,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนต่อเดือนเดือนละประมาณ 7,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับ ใครมองหาอยู่คุณภาพผมย้ำว่าเกรด A จริงๆนะครับ แล้วโทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ พร้อมที่จะจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทย สวัสดีครับ